สวัสดีครับผม วันนี้ผมเคบางจากนะฮะผมอยากจะมาบอกว่าคนนะฮะว่าตอนนี้ที่ปั๊มเรากำลังประสบปัญหาเรื่องทางเข้านะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังมีการทำทางเข้าใหม่นะครับของปั๊มเพราะว่าถนนที่มีอยู่ข้างหน้าเนี่ยกำลังจะถูกทำเป็นคู่ขนานนะครับ แล้วก็ด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือทางเข้าเนี่ยปกติมันจะเข้าหน้าด้านหน้าปั๊มใช่ไหมครับก็จะเลี้ยวเข้าไปเลยแต่ตอนนี้ทุกคนจะต้องชะลอให้ผมก่อนนะครับ การขยับของทางเข้าเนี่ยมันอยู่ประมาณที่สิบห้าเมตร เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาจะเข้าปั๊มเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับผมนี่นะครับเราจะมีป้ายเขียนก่อนว่าทางเข้าปั๊มสุดท้ายอีกห้าสิบเมตร ผมสังเกตพี่ๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะเลย พอเห็นป้ายนี้นะครับเราต้องเข้าอันนี้เลยนะครับที่มีป้ายอินสองอันนะครับ นี่เข้าด้านนี้นะครับ นี่คืออันนี้เป็นทางเข้าเก่าจะถูกปิดไปนะครับมาเข้าอันนี้นะครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับความไม่สะดวกนะครับผมแต่ว่าพี่ๆก็ยังสามารถจะเข้ามาจอดได้เหมือนเดิมนะครับ อยากจะให้ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ <laughs> อดทนไปกับผมนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะไม่นานก็จะบอกทุกท่านนะครับว่าทางเข้าที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยครับจะเป็นการปรับเปลี่ยนถาวรนะครับ แล้วก็ทางเข้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการปรับปรุงตรงนี้ให้มันเข้าให้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ